ผมเชื่อว่านักสถิติทางรัฐบาลไทยอ่ะเขาดูปุ๊บเขารู้แล้วว่ามีตัวเลขอะไรบ้างข่าวของคุณอ่ะ
ว่า รัฐบาลไทยเลยเหรอ
ผมจดไว้แล้วใช่เป็นนักสถิติของรัฐบาลไทย <laughs> ที่ดูกันทุกเดือนละสองครั้งอ่ะเปลี่ยนอารมณ์มาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านกันบ้างครับผมเชื่อว่าดูข่าวหลวงปู่ดูเสร็จปุ๊บ
อ๋อ
ถนนได้สร้างแน่นอน
หืม
ถ้าพูดถึงเรื่องความเดือดร้อนที่ร้องช่อง เจ็ด เอช ดี มาเนี่ยถ้าคุณเห็นภาพถนนแล้วคุณจะไม่เชื่อเลยว่าถนนเส้นนี้เชื่อมถึงสามอำเภอสี่อำเภอเลย คุณรู้ไหมสภาพนี้เลย
สภาพนี้
ไฟไม่มีถนนทรุดโทรมไม่ใช้คำว่าทรุดโทรมดีกว่าบ้านผมเรียกทางไปนานี่ภาพมาพร้อม
อ๋อ
เนี่ยคุณเห็นไหมเป็นคอนกรีตอยู่ดีๆปุ๊บอ้าวหาย
อ่าอ่าหาย
เป็นดินแดงบานเนี่ย นี่เป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้ระยะทางเนี่ยประมาณ สองจุดสี่ กิโลเมตรครับพื้นที่นี้อยู่ที่บ้านผมครับ
โอ้
ประกาศดังๆนี้ไม่ได้ภาคภูมิใจในบ้านเกิดนะอาย
สกลบ่
จังหวัดสกลนครครับและบริเวณจุดนี้เป็นพื้นที่ตัดของสี่อำเภอคืออำเภอสว่างแดนดินอำเภอพังโคนบ้านผมอำเภอวานรนิวาส
ค่ะ อืม
และก็อำเภอเจริญศิลป์ซึ่งเป็นจุดเชื่อมระหว่างสี่อำเภอเนี่ย ระยะทางเขาบอกว่า สองจุดสี่ โลเนี่ยไม่ทำให้มันดีๆเนี่ยหรอเนี่ยตอนไปทางชาวบ้านก็ยังดีๆอยู่เลยแล้ว
ทำไมอ่ะมันตกสำรวจเหรอมันเป็นพื้นที่ยังไงอ่ะ สองจุดสี่ กิโลเมตรแบ่งกันสี่อำเภอดูแลหรือไงมันมันยากเย็นแบบไหน
เออ จากข่าวบอกว่าพื้นที่ทรุดโทรมถนนพังแต่ผมดูภาพเนี่ยเหมือนทำไม่เสร็จนะเหมือนทำแค่นี้เห็นไหม
ได้ทำหรือเปล่าเพราะว่าทำไมมันเป็นดินอย่างเดียวใช่ไหม
เออ อ่าแต่คุณตั้งข้อสังเกตน่าสนใจว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นพื้นที่ อำเภอนู้นก็ไม่ใช่ของฉันอำเภอนี้ก็ไม่นะ
ไม่ใช่ของฉัน
ถามคนนั้นก็ไม่ถามคนนี้ก็ไม่ถามจังหวัดไปเลยก็เลยถามจังหวัดไปว่าจังหวัดว่าอย่างไรจังหวัดก็ยังไม่ได้ให้คำตอบอย่างไรเลยความเดือดร้อนของชาวบ้านมีอะไรบ้างไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยครับ
อ้าว
เห็นบ่ล่ะ
มันเป็นหลุมลงเลิกแล้วเห็นเหล็กเบิดตัวนี้ละ เห็นส่วนเหล็กเบิดนี่ ช่วงนี้น้ำไม่ท่วมดู
ก็สิให้เพิ่นมาเบิ่งแยงตรงนี้เนาะ
ครับ
เดือดร้อนแฮง
อีกสองร้อยเมตรอีกสองร้อยเมตรอันตรายมากที่สุด
ตัวนั้นตัว
บอก เขาเจ้าไปเลยตัว
ตัวนั้นหลุมหลายกว่าตัวนี้ตัวนี้ยังไปง่ายกว่านี่
นั่น อีกสองร้อยเมตร
ตัวนั้นยากหลายนั่นครับ
ทัดไปอีก ก็คือเลิกกว่านี้อีก
ครับนั่นนั่น
ความพยายามของชาวบ้านอย่างที่บอกไปครับติดต่อไปที่พังโคนติดต่อไปสว่างแดนดินวานอนนิวาสเจริญศิลป์ไม่ได้คำตอบแต่อย่างใดมีความพยายามแล้ว ติดต่อไปที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด
แล้ว
ก็ยังไม่ตอบว่าเป็นพื้นที่ของใคร ก็ชาวบ้านนะครับยิ่งโดยเฉพาะอบตแวงนี่บอกว่าทำหนังสือไปอบจแล้ว บอกว่ามาซ่อมให้หน่อยมาสร้างให้หน่อยงบเหลือปูนเหลือเอามาเทให้หน่อยชาวบ้านเนี่ยจะได้เดินทางสะดวกแล้วก็ขอหน่อยคือไฟส่องสว่างเพราะว่าก็เป็นพื้นที่ที่ใกล้ชุมชนและเป็นเชื่อมหลายอำเภอด้วยนะ
อืม กลางคืนถ้าไม่มีไฟก็อันตรายจริงๆนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ